มาต่อที่เวที Campus Star ค่ะ ที่น้องๆผู้เข้ารอบจากทั้ง สี่ ภาคนะคะ ตั้งเข้าคอร์สเรียนการแสดงกันแบบโอ้โหติวเข้มสุดๆไปเลย เพราะว่าต้องมาประชันกันในรอบ final วันอาทิตย์นี้ค่ะ เข้าคอร์สสุดเข้มข้นเลยนะคะสำหรับผู้เข้ารอบ Campus Star สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ ภาคค่ะ ที่ต้องติวเข้มปรับบุคลิกภาพเสริมความมั่นใจ พร้อมทั้งยังได้เรียนการแสดงเบื้องต้น เพื่อนำไปปรับใช้ในการแข่งขันรอบระดับประเทศค่ะ ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็ต่างตั้งใจเรียนกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ โดยการเวิร์กช็อปการแสดงของน้องๆ Campus Star ทั้ง ยี่สิบสาม คน ใช้ระยะเวลาถึง สอง เดือนครึ่งค่ะ โดยมีคุณครูที่สอนการแสดงนั่นก็คือครูหลีเจินและครูเจสสิก้านะคะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย และในช่วงสุดท้ายของการเวิร์กช็อปจะมีการประเมินผลด้านการแสดง เพื่อเก็บคะแนนนำไปรวมในรอบตัดสินด้วยค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้แบบพอได้ทำกิจกรรมที่มาในภายในสองวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าได้รู้จักคนมากขึ้น แล้วก็เพื่อนๆที่ได้เข้าประกวดด้วยกัน ก็เหมือน friendly หมดทุกคนนะคะ แล้วเราก็ได้แบบรู้จักเขามากขึ้นด้วยค่ะ
ตรงนี้เราได้ไปเต็มๆเลยครับ ทางด้านการเดิน การมอง การสังเกตทุกๆ ด้าน การสัมผัสในร่างกายเราต่างๆ เราก็ได้เปลี่ยนมุมมองของตัวเองไปอีกแบบเลยครับ สนุกมาก สนุกจริงๆ เวลาที่เราซ้อมหรือว่าคุณครูสอนพวกเราก็เต็มที่ครับ ตั้งใจกันมากๆเลยครับทุกคนเลย ขอกำลังใจให้พวกผมมู Campus Star ภาคเหนือด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับงาน Campus Star สองพันยี่สิบสอง ในรอบ final นะคะ จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมนี้ เวลาบ่ายโมงค่ะ ที่ชั้นหนึ่งโซนอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ งานนี้ยังได้พบกับพี่เต๋าสมชาย มุกพิชานา ตู่ภพธร และก็น้องแองจี้ด้วยนะคะ มาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และมาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดกันได้ค่ะ